สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาเรียนรู้วิธีการใช้ Ultrasonic Sensor นะครับวัดระดับน้ำในถังน้ำนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลผ่านโมดูล Lora นะครับ จากตัวส่งไปยังตัวรับนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวไป ดูกันครับผม สำหรับคอนเซปต์ของคลิปนี้นะครับผมจะทำเซ็นเซอร์ นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่ตัวรับ นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำในแท้งน้ำนะครับ ผ่านโมดูล Lora RYLR 998 นะครับที่ผมเคยทดลองไปนะครับ คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัววงจรภาคส่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับวงจรภาคส่งอันดับแรกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัท React Technology นะครับที่ส่ง โมดูล Lora ตัวนี้นะครับมาให้ทดลองเล่นนะครับ เป็นโมดูล RYLR 998 นะครับ วงจร จะเป็นวงจรเดิมนะครับต่อโซลาร์เซลล์ผ่าน charger มาเข้าแบตเตอรี่นะครับ ใช้ VMOS D1 mini นะครับ แล้วก็มีจอ LCD โมดูล LoRa แล้วก็เพิ่มตัวนี้เป็น Ultrasonic Sensor นะครับเป็น D7 กับ D8 SR04M นะครับ วงจรภาคส่งก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวงจรภาครับนะครับผมใช้เป็นบอร์ด NodeMCU ต่อเข้ากับ OLED แล้วก็ ต่อกับโมดูล LoRa นะครับตัวนี้ต้องมี R divider นะครับเพราะว่า Logic ที่ออกมาจาก NodeMCU นะครับเป็น 5 โวลต์นะครับต้องลดเป็น 3.3 โวลต์ เพื่อที่จะป้องกันให้โมดูลไม่เสียหายนะครับ ซึ่งผมใช้เป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัววงจรแล้วก็ คอนเซปต์นะครับคราวนี้ตัวโค้ดนะครับมันก็ต้องมี ตัวส่งกับตัวรับนะครับต้องแยกกันนะครับ มาดูที่ตัวโค้ดกันครับ สำหรับโค้ดตัวส่งนะครับก็ เราจะต้องกำหนดความถี่ของ โมดูล LoRa ที่เราจะใช้นะครับ Network ID ต้องตรงกันนะครับสำหรับ ตัวส่งแล้วก็ตัวรับนะครับ Address ของ LoRa นะครับตัวนี้เป็น 1 แล้วก็ Address ของตัวที่จะรับนะครับเป็น 2 นะครับสังเกตว่า โค้ด ตัวรับกับตัวส่งเนี่ย address มันจะสลับกันนะครับ 1 กับ 2 2 กับ 1 นะครับก็กำหนดได้นะครับ baud rate นะครับเป็น 200 ตัวส่งก็กำหนดค่า Trig แล้วก็ Echo นะครับ ขา D8 แล้วก็ D7 นะครับ ใช้ซอฟต์แวร์ Serial ขา D5 D6 OLED นะครับ ก็เป็นการ Initial OLED ต่างๆนะครับ 128 คูณ 32 นะครับ ฟังก์ชันนี้ผมให้ส่งทุก 2 วินาทีนะครับ ถ้าเราต้องการให้ส่งนานๆทีส่งก็มากำหนดตรงนี้นะครับ 2,000 คือ 2 วินาทีนะครับ 5,000 คือ 5 วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่งเสร็จแล้วก็ให้แสดงผลที่หน้าจอด้วยนะครับ พร้อมทั้งแสดงผลผ่าน Serial Monitor ด้วยนะครับ ถ้าเราต่อคอมพิวเตอร์เราก็ดูผ่าน Serial Monitor ได้ด้วยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวส่ง มาดูโค้ดตัวรับนะครับ ตัวรับก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าผมจะให้ Standby รอรับข้อมูลจาก Serial เข้ามา แล้วก็ตัดเครื่องหมายคอมมาออกนะครับ แล้วก็แสดงผลค่าที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็คือค่าเซนติเมตรที่ส่งมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ทำการอัปโหลดลงบอร์ดนะครับ อัปโหลดโค้ดลงบอร์ดให้เรียบร้อย แล้วก็ทดลองใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอัปโหลดโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะลองให้ดูนะ ตัวส่งนะครับ ตัวนี้ตัวส่งโมดูลส่ง ก็จำลองว่าเราไปติดตั้งเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่แท้งน้ำที่อยู่ห่างออกไปนะครับ ตอนนี้ไม่ได้มีหน้างานจริงนะครับ ก็เลยทดลองให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ วัดแรงดันโทษทีวัดระยะทางนะครับ 29 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ ส่วนตัวรับก็เสียบปลั๊กนะครับ ได้เลยตอนนี้ตัวรับก็สามารถรับได้แล้วนะครับ เป็น 29 เซนติเมตรนะครับ ผมจะลองขยับ 22 เซนติเมตรนะครับ ส่ง 22 รับ 22 นะครับ 20 ส่ง 20 รับ 20 เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ เล็กๆนะครับ วัดระดับน้ำ โดยใช้เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับแล้วก็ส่งไปที่ ตัวรับอีกตัวหนึ่งนะครับผ่าน สัญญาณความถี่ LoRa นะครับเป็นโมดูล RYLR 998 นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็อยากลองเล่นก็ลองทำดูตามได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ